ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมอพอลโล่โมดิฟายเหมือนเดิมนะ วันนี้วันเลิกงานนะครับผมตอนนี้ก็เวลา ประมาณตี 5กว่าๆนะผมวันนี้ผมจะมา พาทุกคนครับผมไปจับ GPS เจ้าเวฟ110นะครับผม เดิมๆว่าวิ่งได้เท่าไหร่ ผมเคยลองหน้าไมล์ไปแล้วนะครับผม นี่คันเดียวกันกับคันวันนั้นเลย ลองหน้าไมล์ไปแล้วมันได้ประมาณผมจำไม่ได้น่าจะได้ประมาณ110ได้มั้งแต่ว่าวันนี้เราลองมาวัด GPS กันเนี่ยอันนี้ผมกด GPS แล้วนะครับผมเวลาประมาณตี 5ที่ผมกด แล้วผมจะขับกลับบ้านแล้วซัดให้ดูหน้าไมล์ไว้ด้วยแล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะให้ดู GPS นะครับผมว่าวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปเลยครับผมเลิกงานแล้ว จุ๊บ ไปเรากลับบ้านกันเลยครับ ไปเลยครับผม อันนี้ผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะผมกล้องอาจจะสั่นภาพอาจจะไม่ชัด นะ โอเค อันนี้ก็คือผมทำงานอยู่ที่บริษัท Best Express นะ โอเคผม ทำงานประจำอยู่ที่นี่นะครับ เสียวตำรวจมากเลยอะ ไม่ได้เอาใบขับขี่มาด้วยนะ ไม่ใช่เอามาไม่ได้เอามาสิครับก็แบบว่า ไม่ได้ใบขับขี่ไม่ได้ไปต่อนะผมหมดมาจะครึ่งปีแล้วผม5 เดือน 6 เดือนได้แล้ว เดี๋ยวเราขับชิวๆไปก่อนครับพูดคุยกันไปก่อนนะ ก็ขออภัยเสียงลมด้วยนะครับผมว่าหวังว่าเสียงผมคงจะได้ยินนะ ก็เจ้าเวฟ110นี้มันเป็นรถของแฟนผมนะครับผม ผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าหน้าไมล์เดิมๆนั้นวิ่งได้เท่าไหร่แต่วันนี้จะมา ลองให้ดูว่าเดิมๆนะผมสเตอร์เดิมนะผมสเตอร์จากศูนย์เลยรถสภาพจากศูนย์เลยนะผมว่าวัด GPS แล้วสุดๆมันจะได้เท่าไหร่นะครับน้ำหนักคนขับของผมนะผมประมาณ70นะไม่ประมาณดิไม่น่า70แล้วครับผมมา เดี๋ยวรอตอนกลับบ้านกัน นี่อาจจะยาวหน่อยนะ ก็ขออภัยหน่อยนะผมถ้าคนดูไม่ได้ไม่อยากฟังผมบ่นอะไรก็ได้นะผมรอไปรอดูตอนผมขับได้เลยนะโอเค นี่ครับผมผมอยู่โคราชนะ นี่คือถนนโคราชนะผมวันนี้เป็นวันที่15เอ้ย14ครับผม14มันจะเช้าแล้วก็เป็น14นะผมวันที่14แล้ว ก็คือเป็นช่วงโควิดด้วยนะครับโควิด-19 ให้เพื่อนๆพี่น้องๆรักษาความ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับผมใส่แมสล้างมือด้วยนะครับ กันด้วยนะ ถนนโคราชนี่มัน ดีจริงๆเลยนะ แล้วยิ่งแถวบ้านผมนะผมยิ่งตอนช่วงเนี้ย รถแทบไม่มีแล้วแต่ว่าเด็กแว้นบ้านผมก็น้อยนะ ผมก็เป็นเด็กแว้นคนนึงผมยอมรับนะผมชอบแต่งรถนะ เอ้ย แต่ว่าผม จะทำไงก็ได้ไม่ให้เดือดร้อนชาวบ้านเขานะครับ เอ ถึงโอ้มาถึงไฟเขียวพอดีเลยครับผม ก็ ขออภัยนะครับผมที่ไม่ได้ลงคลิปแล้วก็ขออภัยสำหรับ คนที่ขอเกี่ยวกับคลิปท่อเข้ามานะผมช่วงนี้มันไม่มีงานท่อเข้ามาเลยนะแล้วผมก็ไม่ได้ค่อยว่างเลยนะ ผมไม่ค่อยว่างนะครับช่วงนี้ผม งานนะครับ เข้ามาในครับ ก็ช่วงนี้ตำรวจเข้ามาแรงนะก็เอาหมดเลยนะแต่บ้านผมแบบว่า ไม่ได้แล้วที่ ก่อนจับไม่กี่จุดอันนี้แค่แยกไปนะ อันนี้แบบเขาเดินมาเอาไปเนาะ ก็ ยังไม่ลงให้ดูตอนปลายนะ ก็ ว่า นี้มาจับเพี้ยน ว่า นี่ครับเดิมจริง แล้วกระจกเดิม ก็ ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมา เรียก แล้วตอนนี้ผมขอ ใกล้ ถนนเส้นหลักผมเปิดไมค์ให้ดูอีกรอบนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เส้นหลักยนต์ ครับ มาต่อครับผม ไม่ได้ใกล้ถึงทางแล้วเดี๋ยวเรา ใกล้ถึงถนนพุทธศาสตร์แล้วเราเติมน้ำมันก่อนนะเอ้า ไอ้ โอเค เจอ นะ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ระยะทางก็ประมาณ ไม่น่า เกิน10 โลนะ จะไม่ ถนนใหญ่นะ ถนนใหญ่ โคราชนี่เองแต่ว่าก็มีตำรวจนะ แบบรอด้วยนะครับ ก็อย่าว่าอย่าดราม่านะว่ามันไม่มีรถเลยนะก็เรื่องนี้นะ เต็มที่ทุกอย่างนะโอเค ไปแล้วนะครับเราเจอกัน ตอนนี้ผมก็ต้องไปครับ 91 91 91เอา91เต็มถังครับพี่ จกตังก่อนครับ เนี่ย เต็มถังก็อยู่ที่ประมาณ 80 บาทนะ โอเค เต็มถังอยู่ที่80 บาท นี่ครับ 80 บาท เดี๋ยวเรารอเงินทอนก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปซัดกันเลย รอเงินทอนก่อน ถนนโคราชนี่สวยจริงเลย นี่ปั๊มเชลนะผม ปั๊มเชลหัวทะเลโคราชนะ รอเงินทอน ขอบคุณครับ ได้เงินทอนมาแล้ว 20 บาท เก็บเงินก่อนนะครับแป๊บนึง ใส่กระเป๋าก่อน มาแต่ตังค์ตกหาย เราจะไปซัดกัน น้ำมันขึ้นละ ไป เราไปกันต่อเลยครับผม มา โอ้ ไฟเขียว ไม่น่าจะทันนะ ไฟเขียวนี่ ก็ไม่น่าจะทันนะ เดี๋ยวเราลองไปซัดอีกเส้นหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวเส้นนี้เราผ่านไปก่อน เดี๋ยวเราไปซัดอีกไฟแดงหนึ่งดีกว่า ไฟแดงข้างหน้านู้นอีกไฟแดงหนึ่ง ไฟเขียวนี้ไม่น่าจะ ไม่ทันไม่ทัน ก็ไม่เห็นคนนะครับ เราไปซัดกัน โอเค เรามาความมั่นใจเลยผมน้ำหนัก 70 นะครับผม แล้วผมจะพาหอบได้ไม่สุดนะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของผมด้วยนะครับ แล้วก็ โทรศัพท์ของผมได้ผมใช้มือจับถ่ายข้างนึงนะ แล้วก็ข้างนึงเห็นไหม นี่ผมจะเอากล้องวางไว้อย่างนี้นะ เอาให้เห็นหน้าไม้นะ เดี๋ยวไฟแดงข้างหน้า เดี๋ยวเราตัดแล้วเราหอบไปเลยนะ โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับผม ก็ไฟแดงนะข้างหน้ามาเราซัดไปเลยครับ ชีวิตเลยนะ อ๋อ เนี่ยติดไฟแดงนะครับ เฮ้ยไฟเขียวพอดีเลย ไปครับผม อ้าว เมื่อกี้คลิปหลุดนะ คลิปมันตัดไปอ่ะ โอ้เศร้าเลยผมไม่รู้ว่าคลิปหายไหมอ่ะเดี๋ยวผม เออ อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้น หมวกมาแล้วเมื่อกี้คลิปมันหายนะผมโอ้อยู่ดีมันแบบมันตัดไปเองนะครับต้องขออภัยด้วยก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปคลิปให้ดูแล้วผม เดี๋ยว 1 2 3ปึ๊บ กลับมา เป็นไงครับผม GPS ก็คงได้เท่านี้แล้วผมสำหรับรถเดิมๆนะครับผมคนอื่นอาจจะวิ่งได้มากกว่านี้นะครับผมเพราะว่า ผมขับไม่เก่งแล้วก็ น้ำหนักตัวผมเยอะนะน้ำหนักผม70 เกินนะผม GPS ได้เท่านี้นะผม ก็ขออภัยสำหรับคลิปที่ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วคลิปหน้า หรือว่าคลิปต่อๆไปนะผมตั้งใจทำแล้วก็สำหรับคนที่ขอคลิปพ่อนะครับผมโอเคเราผมจัดให้ขอรอสักหน่อยนะผมให้ผมมีเวลาก่อนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่รับชมจนจบครับขอบคุณมากครับ